Olay
ใช่
เขาเอาไมค์ลง
ทำยังไงคะ
ตัวนี้ยังไงครับตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้มันดี perfect ยังไง
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาค่ะ แล้วเป็นอันที่ดีมากตรงที่ว่าแบบว่าเออเหมือนแบบกระปุกเดียวเอาอยู่ใช้ง่ายแบบว่า แล้วก็ช่วยแบบช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างที่ในวัยของเราที่เราต้องการให้มั่นใจที่สุดนะคะ
อืม
ก็ต้องลองใช้ดู Super Collagen Peptide นะคะของ Olay
เห็นบอกว่าริ้วรอยหายไปยี่สิบแปดวันเลย
ยี่แปดวันแล้วเห็นผลเลยค่ะ ไม่เห็นผลก็
เรียนได้
ดี เอ็ม มาเลยดี เอ็ม มาเลย
จริงๆเรามีความกังวลยังไงกับเรื่องใบหน้าของเราบ้าง
<laughs>
อะไรนะคะ
กังวลอะไรกับใบหน้า
มีความกังวลไหม
ของเราก็ตามวัยนี่แหละค่ะเหมือนเรื่องเรื่องริ้วรอยเรื่องเหมือนแบบความแบบว่าดูสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบว่า ถ้ามันมีอะไรที่เราใช้แล้วก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น ดีมาก
เรียกว่าพอเราใช้ Olay ได้มันเห็นผลใช่ไหมคะ
เห็นผลเลยค่ะ
เอออะไรคนบอกว่าดูไม่เปลี่ยนเลยอะค่ะ
จริงเหรอขอบคุณค่ะรักอ่ะ
จริงๆจริงๆมันกดมันรู้สึกไงกับคำนี้พอเจอโรล่าที่บอกว่ายังไงก็เหมือนเดิมยังไงก็เหมือนเดิม
พอแล้วไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อก็อยากจะขอบคุณมากค่ะ thank you พูดได้
อ่าอ่าอ่า
จริงจริงๆเราว่าเราสตาร์ทดาวไหมคะ
แค่นี้ Stop now ไหมก็ไม่หรอก แต่ว่าก็ ไม่รู้ค่ะ มันจะ happy
จริงๆคนชมเยอะไหมว่าหน้าเด็กตลอด
ก็มีบ้างก็มีทุกเสียงค่ะ แต่ว่าก็เราก็
อ่า
happy เราก็มั่นใจของเราก็ไม่เป็นไร
จริงๆพอเขาชมเราหน้าเด็กเราเขินนะ
ก็ไม่ได้เขินค่ะ ขอบคุณค่ะ
หรือว่าเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่หน้าอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
มัน happy นะพอคนชมอย่างนี้
เออ
ก็ happy ค่ะ happy อยู่แล้ว เพราะมันก็ทำให้เรามั่นใจ
อืม
แล้วเขามีคนขอมีขอเคล็ดลับไหมว่าอยากหน้าเด็กเหมือนพอลล่าต้องทำยังไง
เคล็ดลับหน้าเด็กใช้อะไร
อุ้ยเอ
เอ้ยเอามันดียังไงของขายของสิคุณคุณพอล่า
อเอาสิ
ดียังไงดียังไงเหรอคะ ยี่สิบแปด วันลองใช้ดูแล้วจะเห็นผลเลยค่ะ
เออเออ
จะทำให้หน้าอย่างมั่นใจเลยค่ะ
ที่แปดวัน
สวยใส
อ่า
looking good
เป็นไงบ้างเราได้กลับมา
อ่ะกลับมาตอน
สัมภาษณ์นี้เราตื่นเต้นมั้ยเพราะเราไม่ไม่ได้เห็นบรรยากาศ
หายไปนาน
ถูกต้องค่ะแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นจริง ๆ ไม่ได้ทำแบบนี้มานานค่ะ
เออ อ่าหลังจากนี้เราจะกลับมารันวงการบันเทิงไหมหรือว่ายังไงอยู่
ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ ก็คงบอกว่า ก็คงไม่ได้มี moment แบบนี้บ่อยๆ เพราะไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะ
อืมอย่างล่าสุดก็ไป อย่างล่าสุดก็ไปเดินแบบมา
อ๋อใช่ถูกต้องค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นมันต้องปรับตัวกัน
ก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนเราก็โชคดีที่อยู่ในจุดที่เหมือนเราได้ทำอะไรหลากหลาย แล้วมันก็สนุกอะค่ะ ก็ทำให้ชีวิตสนุกมีสีสัน
อืมอืม
อ่ะพอ comeback กลับมาวงการแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมวงการ
เปลี่ยนเยอะมากค่ะ แล้วเราก็ ก็ embrace นะคะแล้วก็มีการเขินบ้าง เรานะเขิน
แล้วยังเรายังเขินเหรอ
เขินค่ะ เหมือนเริ่มใหม่ เหมือนเจอคนใหม่
เออ
เจอน้องๆใหม่ เจอพี่ใหม่อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นเฟรชชี่หน้าใหม่
นิดนึงเกือบเกือบ
เออ
เอออ่ะไป
เราตกใจไหมว่าเด็กเด็ก เด็กน้องๆเข้ามาเขารู้จักเราด้วย
เออ
ก็มีบ้างหลายคนก็บอกว่าเราชอบดูซีรีส์หรืออะไรนี้ก็จะแบบขอบคุณได้ดูด้วยเหรอ
เออ
เออ
ก็ขอบคุณค่ะ ก็ยังมีเหมือนแบบเสียง support เรื่อยๆก็ happy ค่ะ
อืมอย่างตอนนี้คือเรากลับมาอยู่เมืองไทยหรือว่าไปอยู่ไปมาหรืออยู่
อืม
ตอนนี้พลอยอยู่เมืองไทยเลย
เมืองไทย
happy มากตอนนี้กลับมาอยู่ค่ะนี่คือบ้านเราค่ะ
ถาว ถาวรแล้วเนาะพี่พอ
อ่า
ใช่ค่ะ
ล่า
คือเรียกว่า
ไม่ไปไหนแล้วค่ะ
เรียกว่าทั้งเราและลูกกลับมาอยู่ถาวรที่นี่เลย
ใช่ค่ะสองคนเล็กแล้วคนโตเรียนเอ่อที่เมืองนอก
อ๋อ
สองคนเลยเลยแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างมันมันต้องแบ่งการดูแลยังไงเพราะว่าลูกอยู่เมืองนอกต้องคุยกับเขาทุกวัน
ต้องดูแลเออ
ก็มีการเดินทางบ่อยค่ะ ใช่ ก็ต้องเจอกันบ่อยๆ บินบ่อยๆ
ค่ะ
เป็นเป็นเขาเป็นยังไงบ้างเขาไปเขาไปอยู่เมืองนอกแบบว่าเหมือนกับห่างคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเพิ่งผ่านไปหกเดือนก็มันยังเป็นบทเรียนรู้ให้ทั้งสองฝ่าย ก็เลยแบบยังตอบอะไรมากไม่ได้ก็ แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิต
ค่ะ
ใช่ก็
มี moment คิดถึงกันไหมแม่คิดถึงลูกลูกคิดถึงแม่
ตลอดค่ะตลอดเหมือนคิดถึงแล้วเป็นห่วงด้วย เพราะเหมือนเมื่อก่อนเราอยู่กับเขาทุกวันเหมือนแบบลืมขวดน้ำก็ต้องเอาไปนึกออกไปเหมือนเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ตอนนี้เขาต้องแบบ
อ่ะ
เหมือนผจญภัยของเขาเอง แต่ว่าในสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเขาแหละทำให้เขาโต
อ่า เออเรียกว่า เรียกว่าแม่กับลูกใครงอแงกันฮะ
จริงๆก็ เรื่อยๆนะส่วนมากถ้าเรางอแงก็คือเรื่อง เขียนไปประมาณห้าบรรทัดแล้วตอบมา
<laughs> ลูกเราใช่ไหม
ถูกต้องเป็นสติกเกอร์อะไรอย่างเนี้ย
แล้วยังไง
เออ
ถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบมาว่าดี
เออ อืม
ดีจบเลย
good หรือว่าถ้าเป็นรูปหรือไม่ตอบเลยจ้ะ
โอ้โห
แล้วจะ
ก็เป็นเอ่อวัย teen
อ่
อ่ะแล้วใน
สมัยนี้ค่ะก็เป็นแบบนี้
า
ฐานะแม่พอเจออีโมจินี้ไปเราจะทำอะไรต่อ
เยี่ยม
กดหัวใจค่ะ
เออต้อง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 โทรหากันทุกวันไหมคะ
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่ไม่ถึงขั้นทุกวัน เพราะว่าเหมือนเออเหมือน time zone ถูกต้องเหมือนเขาได้มือถือตอนประมาณเที่ยงคืนบ้านเรา
เวลา
อ๋อ
คือถ้าเรานอนดึกเราถึงได้คุยกัน
ค่ะ
ใช่ มันก็เลยแบบยากนิดนึงค่ะ
เราเราห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยจุดไหน
เรา เป็นห่วงเขาแต่รู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยและร่วมดีกับเขา
อืม
คือคงไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่เป็นห่วงเขาในการฐานะเป็นเป็นแม่อะไรเงี้ย
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวล
อะไรนะคะ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวล
ใช่อะไรนะคะ
แสดงว่าก็ไม่ได้เป็นกังวลเลย
ก็กังวลแหละกังวลตลอดไม่มีวันที่ไม่กังวลหรอกค่ะ
เออจริงๆกลัวลูกสาวน้อยใจนะว่าแบบแบบไม่ได้อยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแล้วก็บอกว่าให้กลับมาหาได้ตลอดเลย แล้วก็ตอบ message
ด้วย
แม่ด้วย
จริงๆมันปรับตัวกันยากไหมด้วยความที่เมื่อก่อนจะอยู่กันไปแบบ
ถูกต้อง ตลอดเลยใช่ไหมปรับ
เออแต่ตอนนี้มันต้องแยกกัน
ตอนนี้เพราะว่าเออมันก็มีบ้างค่ะ เหมือนเขาก็คงยังตื่นเต้นแบบเหมือนมีอะไรใหม่ ๆ อะไรให้ทำแต่เขาก็มีบ่นคิดถึงบ้างอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตแหละแล้วก็ต้องเหมือนมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาแล้วก็ต้องไปเรื่อยๆ
อ่าเป็นไงบ้าง
อ่ะจริงๆเรามีกฎไหมว่าไปอยู่คนเดียวต้องไปอยู่ตรงนั้นต้องทำยังไงหรือห้ามทำอะไร
ต้อง
ก็ไม่หรอกเขาเรารู้ว่าเขาอยู่ในเหมือนแบบมีโรงเรียนดูแลเขาเขาไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวคนเดียวอะไรเนี้ย so เขาก็อยู่ใน environment ที่ safe ก็เลยรู้ว่าเขา เป็นบทเรียนรู้ you be fine
อ่า
มั่นใจค่ะ
โตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างคะ
โตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างหรอก็อย่างที่บอกก็เป็นห่วงทุกอย่างแหละแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาโตนะเขาก็ต้องทำเอง ต้องทำให้ได้
อะไรอีกสองคนที่เมืองไทยเป็นไงบ้างต้องปรับตัวยังไงบ้าง
อ่ะเขาปรับยังไงบ้าง
เขาก็โอเคนะ happy ดีเขาก็เหมือนเดิมก็อยู่กับเราตลอดอะค่ะเขาก็สนุกดีอาหารอร่อย <laughs> ชอบอาหารที่เมืองไทย
แล้วเขาเขา enjoy เลย เขา enjoy เลยมาอยู่นี่
อะไรนะคะ เขา enjoy อาหารมากอาหารอร่อยค่ะแล้วแบบใช่อาหารไทยอร่อยค่ะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันเลยจ้ะ
เขาเขาเขาเริ่มปรับเขาเริ่มปรับตัวหรือยัง
ปรับตัวเรื่องอาหารหรือยังเด็ก
ชอบมากชอบมากเลยค่ะเขาก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งทุกวันค่ะ
มีมีคนไหนที่ฉายแววฉายแววตามคุณแม่ไหมครับ
เอาเลี้ยงง่ายเลยเนี่ย
ว่าอยากให้เขา อืม
actually รู้ไหมใครคนโต
ๆหา
อยากให้หนูแบบอยากอยากกลับไปไทยบ้างเลยกลับกลับมาเลยจ้ะมาเลย
โอ้
เขาเขารู้ใช่ไหมว่าคุณแม่เขาเป็น
ใช่
ดารา
โนหนึ่งเมื่อก่อน
ค่ะเออไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเขาก็เหมือนไลลาเขาเหมือนได้สัมผัสเราอยู่ตรงนี้เยอะที่สุดขอสองคนเล็กยังแบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เห็นยิ่งคนเล็กสุดเลยเขาแบบว่าครั้งแรกเขาเห็นผลงานเราเขาแบบเอ๊ะ
อ่า อ่า
แม่เป็นดาราอ๋อ
เอ๊ะ
นักใครกัน
you
อยู่เหรออยู่เหรอ
why why เหมือนคนเข้ามาแบบทักเราเหลือเขาแบบ why คือเหมือนเขาแบบไม่ได้สัมผัสตรงนี้เลยไงคะ
เออ เออใช่
แล้วเราให้
เขาก็เลยแบบงง
เราให้ลูกดูนกคู่ประตูถัดไปไหมครับ
เขาก็ดูนิดนึงแล้วเขาก็บอกว่าแม่ทำอะไรอ่ะ <laughs> What are you doing
ทำไมอ่ะ อ่าแล้วอย่างแล้วอย่างตัวพอลล่าเองกลับมามันต้องปรับตัวไงเพราะว่าเราก็ค่อนบินไปบินมา หลายปี
ปรับตัวยังไงหรอ ก็เอาจริงๆก็ไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าก็เป็น ก็เป็นการผจญภัยของชีวิตไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็สนุกไปกับมัน มีความสุขไปกับมันแค่นั้นแหละ
นี่นี่ต้องบินบ่อยขนาดไหนอะ
ตอนนี้เรื่องบินหรอบินเรื่อยๆเลยค่ะ บินตลอดเลยเกือบทุกเดือน
คือวางก็ไปวางไปอย่างเงี้ย
ใช่ พยายามไป
อืม
พยายามไปตลอดเลย
อืมอย่างเมื่อกี้บอกว่ามาอยู่เมืองไทยจะแบบปักหลักนานเลยเราวางแผนยังไงบ้างกับชีวิตเรา
ชีวิต
ก็ honestly ก็ไม่วางแผนอะไรมากนะคะ จริงๆแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ ใช่
อ่ะอ่ะเป็นไงครับวาเลนไทน์
วาเลนไทน์หวาน
วาเลนไทน์มันหวานนะคะ
วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์ดีมากเลย
เอ้ยดี
เอาหวาน
<laughs> มีอะไรเหรอ
ยังไง
วาเลนไทน์
ดียังไง
ไป
หวานฉ่ำ
คะพี่
เดทที่ไหนมาเหรอ
มาก
หนูต้องถามพี่ค่ะพี่ไปเดทที่ไหนมาหรือเปล่า
น่าอยู่ต่างประเทศ
เออ
เออไออย่างนั้นคุณวาเลนไทน์คุณ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงเห็นบ้างยี่สิบรูปที่เขาโพสต์
ยี่สิบลูกฉ่ำมาก
เออเป็นไงบ้างเอารู้สึกว่าไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย
มุมนี้เลยเออ
เอาจริงๆเราก็ตกใจเหมือนกันเล็กน้อย เพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เออเป็นไงบ้างพอเห็นรูปที่เขาโพสต์เรา มี feedback กลับมากลับไปยังไง
ก็คิดว่าน่ารักดีแล้วก็ตื่นเออแบบเหมือนแบบตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่
ชอบโพส
ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เราไม่ได้บอกกันเรื่องนะ
เขาไม่บอกเราเลย
เอออ่ะ
ไม่บอกก็เซอร์ไพรส์ก็เห็นพร้อมกันก็น่ารักดีค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่ามันมีรูปนี้อยู่
เรื่องรูปเรามีเรารู้อยู่แล้ว เรามี
เออไออย่างแต่คนบอกว่าเป็นการ grand opening
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Grand Opening เหรอ
อ่าเรียกว่าตอนนี้คือกำลัง
ศึกษากัน
ยังไง
ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
เออ
ก็เป็นเพื่อนอยู่ค่ะ we we're great
เออ
เออทำไมทำไมเขินนะคะ
ไหมครับ
ก็เขินค่ะ blush เยอะ
เออเอายิ้มยิ้มได้เต็มที่กันเพราะว่าใช้โอเร
อ่าก็คือ
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นเพื่อนที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง
คุยได้ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนคนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะเขาน่ารักค่ะ
สถานะมันเหมือนมา ยี่สิบ ปีไอ้ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เคยรู้จักกันตอน high school มา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นคนสนิท เป็น
อะ
อ๋อ
คนสนิทในชีวิต
แสดงว่าตอน high school ก็คือเป็น boyfriend
คนสนิท
ก็เคยคบกันตอนเด็กๆอะค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้คบกันไหมคะ
Yeah.
เออ
Guys, okay, next.
พอแล้วรู้สึกไงกับตำนานบอกว่ามันเป็นตำนานที่เป็นโคจรกลับมาเจอกัน
ใช่
ในจังหวะที่มันดูเหมาะสมแล้วมันแบบ
พอดีอ่ะ
destiny
ก็เขินเลยเอิม ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แค่รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็จะไปของมันเอง มันไม่มีอะไรที่เราวาดได้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
แต่ตอนนี้คือ happy ดี
ค่ะดีค่ะ
คนดีคนยิ้มไปกับเรามาก กับ moment นี้ทั้งของทั้งคู่
คนชื่นคนคนยินดีอ่ะเออ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามีคนเข้าเราอ่าน feedback มีคนเข้าไปเมนแบบว่ากดหัวใจให้
ใช่ค่ะ
พี่พลาได้อ่าน
มีคนมีคนทักเยอะมากค่ะ
เออ
เขาทัก
เออ
เขาทักกันว่าไงบ้าง
เขาทักว่าไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ เป็นบวกค่ะ เออเขินค่ะ
แล้วมีคนมาแซวไหมมีคนมาแซวไหม
ทุกคนค่ะ
ทุกคนแซว
มีใครไม่ชอบ
อ่ะแก๊งเราแก๊งเพื่อนเราแซวมะ
เออในแกงเออเป็นยังไงบ้าง
ตลอดค่ะ
เออ
ใครใครมันใครตัวนำ
everyone ค่ะ
everyone
อืม
อ่ะ
อ่ะถ้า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 เกิดถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์โสดหรือไม่โสดคะ
มองมองมันเป็นยังไง
ก็ตามที่เห็นค่ะ
ตามที่เห็นคือว่าไม่โสดนะคะ
ตามที่เห็นค่ะ ในรูปเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
อ่ะกันพยักหน้ากันโสดหรือไม่โสดไหมคะ
แต่เมื่อกี้ยอมรับแล้วว่าคบกันอยู่
นะ
หัวใจตอน
ขอบคุณพี่พอลล่าค่ะ
หัวหัวใจตอนนี้
อ่ะคบกันคบกันนานหรือยังคะถ้าเกิดกลับมากลับมา
เออ
comeback กลับมา comeback กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็หลายปีแล้วค่ะ
เรียกว่า
แต่แต่แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เราดูแบบสดใสดูแบบว่า
สดใส
โอ้ดูมีความสุขมาก อืม
เป็นเพราะอะไร
เพราะเรามีความสุขค่ะ
เขาเขาเติมเต็มยังไงให้เราบ้าง
ก็เป็น good partner ค่ะ โอเค ไม่เอาแล้วไม่พูดแล้ว
มีผู้หญิงเขินนะคะ
เออ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า
เออ
อย่างอย่างนั้นวันนี้เราโฟกัสชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันนี้ชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันนี้ความเป็นพอลล่าเราโฟกัสอะไรยังไง
บิดสุดฤทธิ์ ชีวิตเราอะค่ะว่าโฟกัสอะไรก็ก็ทำให้ทุกวันให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลคนที่เรารักรอบข้างก็แค่นี้นะคะ That's what I'm doing.
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณพี่พอลล่า รอ
ถ้าอยากสดใช้
เปิดแอร์แล้ว
Olay นะคะทุกคน
พอลล่าเอาพอลล่าก็ทำงานลูกโอเคตรงนี้นะหนึ่งสอง